อ่ะพูดถึงวิดีโอพระรูปนี้ต่อนะที่ไปบอกว่าสวมตำแหน่งหลายคนอย่างวุฒิสมาชิกเนี่ยบางคนเป็นข้าราชการประจำเป็นแม่ทัพ กองทัพต่างๆเป็นทั้งวุฒิด้วยหนึ่งใบเป็นทั้งวุฒิสมาเป็นทั้งผู้บัญชาการทหารอีกหนึ่งใบเป็นที่ปรึกษาอีกสามใบได้เงินสามก้อนเลยไม่ใช่นะคะ ใครที่เป็นข้าราชการบ้าง ตามกฎหมายเงินประจำตำแหน่งเขารับแค่ตำแหน่งเดียวที่สูงสุดตำแหน่งอื่นรับไม่ได้นะคะ พระราชกฤษฎีกาเงินประจำตำแหน่งมาตราห้าวรรคสองไปดูได้เลย พระรูปนี้พูดได้ยังไง พูดมันรู้ มุสาวาทาเว แล้วคนก็เชื่อใต้คอมเมนต์มีแต่สุดยอดสุดยอดสุดยอด อาจารย์ก็เลยเขียนไปเลยในดงที่ในดงนั้นแหละ อาจารย์เป็นคนเดียวที่เขียนบอกว่าตามพระราชกฤษฎีกาเงินประจำตำแหน่ง วรรคมาตราห้าวรรคสองเขาบอกว่าคนที่มีหลายตำแหน่งนะเขารับเงินตำแหน่งสูงสุดเพียงตำแหน่งเดียวค่ะให้พูดบนพื้นฐานของกฎหมายด้วย